ที่แล้วเนี่ยเราได้มีการเกริ่นๆนะคะถึงดาราที่เขาเพิ่งแต่งงานกันไป แล้วก็เร่งลุ้นที่มีลูก เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยต้องมาตามติดครอบครัวที่เพิ่งจะมี baby ไป
เย้คือหมายถึงว่ายังไงจะเอารูปหน้าน้องขึ้นมาให้เราทายอย่างนี้โอ๊ยตายแล้ว
ใช่ กับทายสิลูกใครเอ่ย
เฮ้ยจะจำได้ไหมเนี่ยต้องพยายามดู
งั้น
โอ๊ย
ติ๊กตอกมีน่าจะมีเสียงแบบติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอย่างนี้นะ
เหมือนรายการเกมโชว์
บุ้มอย่างเงี้ย อ่ะมาที่รูปแรกเลยดีกว่า ให้ทายว่าลูกใคร
มาสิ
มาเซมาเซ
ติ๊กตอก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 
แน่
โอ๊ย เดี๋ยวนะ
นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่
อุ้ยหน้าตาดีมากอ่ะ ใครอะขอบอกใบ้หน่อยสิ
เอางี้ ให้ค่อยๆดูไปเอาต้องบอกว่า
ไอ้ทำไมรูปแรกกับรูปสองหน้าไม่เห็นเหมือนกันเลย
คนพี่น้องกันสองคนนี้เป็นพี่น้องกัน
โอ้แสดงว่าต้องมีลูกสองคนแล้ว
โอ้มากกว่าสองก็จ้า
โอ๊ยตายแล้วใครอ่ะ
เมื่อกี้คนโตนี่คนกลางนี่คนกลาง
โอ๊ย
คนรูปแรกตาโตๆนั่นคนแรกนี่คนที่สองนะคะ
โอ๊ยแล้วไม่มี
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
โอ๊ยไม่รู้
ยังเหรอยังเหรอเอาอีกเอาอีก
ยัง
นี่คนโตนี่คนโตแม่เป็นลูกครึ่ง
แม่เป็นลูกครึ่งอีก
แม่เป็นลูกครึ่งไทยสกอตแลนด์
โอ๊ยยากอ่ะ
นี่คนที่สามมาแล้วเห็นไหมคนที่สาม
นี่คนที่สามนี่คือล่าสุดเลยเหรอ
นี่คนที่สามคือล่าสุดเลย baby เลย
โอ๊ยไม่รู้ไม่รู้ออกมาบอกว่าอีกหน่อยสิ
น้องเนี่ย จริงเหรอไม่รู้จริงเหรอดูหน้าไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
แม่เขาเนี่ยมีพี่ชายอยู่ในวงการบันเทิงคือสองสีพี่น้องนี่หน้าตาดีอยู่ในวงการบันเทิง
แหม่มแคทเลีย
ถูกต้องค่ะ
คือตอนแรกจะทายตั้งแต่ลูกคนแรกแต่แบบว่าแบบพอเอ้าอุ้ยเริ่มเยอะอุ้ยคงมีลูกสามคนแล้วเหรอตายแล้วเร็วจังเลย
มีลูกสามคนนี่คนโตคือน้องแม็กนะคะน้องแม็กสิริกระจ่างเนตรนะคะ
อุ้ยน้องแม็กโตขนาดนี้แล้วเหรอเออเออแต่หน้าเขาเหมือนคุณพ่อเลยอ่ะ
ใช่ น้องคนที่สองหน้าตีๆหน่อยนะน้องคิน
อ๋อ
น้องคินน้องคิน
อุ้ยน่ารักคนนี้เหมือนนิชคุณเลยอ่ะ
น้องคินโอ้เนอะ
เออเหมือนนิชคุณเลยดูดิ
เออว่าไปเนาะ
เออ
แต่ไม่งงว่าไปตีมาจากไหน
<laughs> บางทีแบบว่า
พ่อไทยแม่ดูฝรั่ง
มีแบบบางทีแบบลูกซี่แบบว่าลูกแบบว่าหลุดแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นโครโมโซมไง
นี่คนเล็ก นี่คนเล็กน้องสิริน
โอ้โอ้น่ารักน่ารัก
น้องดูฝรั่ง
เออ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 
บอกไม่ถูกแล้วเราต้องตาโตมากแล้วก็ภาพที่เห็นข้างๆเป็นภาพอาหารเนี่ยนะคะคือ
เขาเปิดร้านใช่ไหม
ไม่ใช่คุณพ่อ
ทำให้เหรอ
ทำให้คุณแม่ทานเพื่อเร่งให้มีน้ำนมให้น้องสิรินเนี่ยได้กิน
โอ้ย โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารักมากเลยนะคะสำหรับครอบครัว คุณพ่อสงกรานต์คุณ แม่แหม่มคัทยานะคะกระจ่างเนตรนะคะอันนี้ครอบครัวแรกมีภาพครอบครัวอีกไหมไม่มีแล้วนะคะก็นี่เป็นภาพครอบครัวอันนี้เฉลยเดี๋ยวเราจะมีภาพครอบครัวตบท้ายให้น้องแนน
ถูกต้อง นี่